เคาน์เตอร์โรงแรมไม่มีชื่อปรเมศเข้าพัก ริต้าเช่ารถโรงแรมมาไปดูที่ค่ายก็ไม่มีอีก สังหรณ์ว่าปรเมศอาจถูกล่อลวงให้มาจมปลักอยู่กับพวกดักดานแถวเนี้ย แล้วก็จริง ปรเมศมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านพักยายใบเตย แล้วก็จริงจ้ะ แล้วก็ ปรเมศมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านจ้ะแล้วก็จริง ปรเมศมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านพักใหญ่ใบเตยจอมจุนจ้านด้วยจ้ะ ปรเมศมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านพักใหญ่ใบเตยจอมจุนจ้าน ที่เดิมค่ะแล้วก็จริง ปรเมศมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านพักยายใบเตยจอมจุนจ้านเรื่องชาวบ้านจริงๆด้วย ว้ายตายแล้วใบเตยเธอ ว้ายตายแล้ว2 รุม 1โอ๊ยตายปรเมศนี่คนแก่คุณก็หว่านเสน่ห์ใส่ด้วยเหรอคะ ว้ายตายแล้ว3 รุม 1เอ้ยเจ้าข้าเอ้ยใครไม่เคยเห็นพวกไทยเอะอะอะไรก็ใช้กำลัง